ชาวบ้านที่จังหวัดปทุมธานีค่ะไปติดตามการนับคะแนนกันอย่างคึกคักนะคะโดยทางด้านของกกต.ก็ยืนยันค่ะว่าผลการนับคะแนนในครั้งนี้จะไม่ผูกพันกับครั้งที่ผ่านมาและสามารถที่จะทักท้วงได้ตลอดการนับคะแนนค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการนับคะแนนที่ว่าการอำเภอหนองเสือนะคะเจ้าหน้าที่มีการแบ่งพื้นที่การนับคะแนนออกเป็น สี่ จุด โดยช่วงแรกนับจำนวนบัตรที่อยู่ภายในหีบก่อนเริ่มขานคะแนนบัตรท่ามกลางการสังเกตการณ์ภาคประชาชนและผู้สมัครพรรคการเมืองต่างๆโดยรอบจุดนับคะแนนใหม่มีการกั้นสายรัดพื้นที่และอยู่ในพื้นที่เปิดที่สามารถสังเกตได้จากทุกทางค่ะด้านนางสาวสง่าผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีบอกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมตินับคะแนนเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งที่เจ็ดและบัตรเลือกตั้งนอกเขตและนอกราชอาณาจักรโดยการนับคะแนนครั้งนี้เป็นอำนาจของคณะกรรมการประจำชุดนับคะแนนชุดที่สามโดยไม่ผูกพันกับผลการวินิจฉัยของชุดนับที่หนึ่งและสองที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเมื่อวันที่แปดต่อเนื่องวันที่เก้ากุมภาพันธ์เนื่องจากกกต.มีมติให้ดำเนินการนับใหม่จึงใช้ผลการนับคะแนนณจุดนี้เป็นหลักค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ